ตอนนี้ผมขัดฐานใหญ่เสร็จแล้วครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังขัดฉากหลังอีกครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งเดียวตอนนี้ แล้วก็ผมว่าจะขัดนี่ขัดนี่แล้วก็ขัดนี่แล้วก็ เคลือบ โป๊เหล็ก แล้วก็ไป องค์พระแล้ว ครับผม <laughs> สั่ง งานทหารบ้านพี่โบพี่จี้ ซื้อกระดาษทรายอันนี้กระดาษทรายเก่าผมใช้มา10 กว่าปีแล้วมันกินเหลือมาค้นโอ้ยเจองาน โอเคครับ เมื่อกี้ ให้หลาน กวนอาทหารไปซื้อทินเนอร์ครับให้หน่อยไอ้เจะอิมก็ดื้อนะ โดนยายเอิบดุเข้าไปผมแล้วเงียบเหมือนกันนะเนี่ย หลานผมมันก็ดื้อจริงๆ แต่ว่ามันไม่ทำอะไรมันก็จะเงียบเดินหนีไปเลยยายเอิบโอ้โห ด่าเลย อย่างลั่นบ้านเลย โอเคครับเดี๋ยวดูงานกัน ก็ต้องมี พวกเด็กหัตถศิลป์ต้องมีกระดาษทรายมีทินเนอร์อะไรติดไว้ ต้องคู่กับงานพวกนี้ พวก วัสดุเชื้อทินเนอร์ ผมจะเริ่มแบบ <laughs> จะเอาอีกงานนึงนะเดี๋ยวไป ธนาคารเรื่องประกันอะไรเงี้ย ไปหา งานโป๊ รถที่ชนกันแล้วก็โป๊กันชนอะไรเงี้ย <laughs> เอาแล้วจะไม่ทำพระแล้วไงวะจะไม่โป๊พระแล้วไงเนี่ย รับหมดเนี่ยมันก็สูตรเดียวกันนะโป๊ สูตรเดียวกันเลยผมว่า แต่ถ้าเกิดเป็นโบราณเป็นลักเป็นยางรักสมุโอ้ยรักสมุแม่งแก่งยิ่งกว่าหินเนี่ย แต่ถ้าเกิดยางรักใครแพ้ก็จะขึ้นหนองเต็มตัวเลยแต่นี้สมัยใหม่แล้วเราก็จะประยุกต์เอาเป็นสีโป๊เหล็กโป๊โลหะโป๊อะไรพวกเนี้ย ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วโอเคครับขัดดีกว่าจบไม่ได้โป๊เหล็กกัน โอเคครับแล้วก็ ขัดแต่ขัดเบาๆผมโป๊บางอันนี้ ขัดเบาๆอันนี้ เนี่ยสองอันเนี้ยขัดหนัก เพราะว่าชั้นเนี้ยเสียผมต้องแต่งใหม่ปั้นใหม่ เสียเยอะเลย เนี่ยขัดหนักตัวเนี้ยนี่ก็หนักนะดู โอเคครับได้เครื่องตัวเนี้ยครับขอบคุณงานวังนารายณ์ลพบุรีครับที่ให้ได้เครื่องมาครับเครื่องถูกๆเครื่องเก่านี่แบบเป็นพลาสติกไงแบบมาพอมันเจองานหนักปุ๊บแม่งไอ้นี่เลย โฟดอมก็เทอะทะเกินไปผมก็มีในห้อง อย่างนี้ดีกว่า กำลังเยอะแล้วก็มีตัวล็อกอันนี้ผมต้องการแค่ตัวล็อกอันนี้อย่างเดียว เพราะผมขัดงานหนักเลย โอเคครับไปแล้วส่วนหาย9 เหรียญครับ รถลูกค้าบัง มีข้าวแม่ มีนวดและมีข้าว มีริมสุดมีอาหารอีสาน ริมนู้นมีข้าวหอมมีน้ำแพ็คขายส่ง แล้วก็มีนวดสปาก็เหรียญมีนวดแผนไทยแล้วก็อาหารตามสั่งมีกาแฟมีไอติมนะครับ ผมปั้นพระงองแงงอยู่หลังบ้านนะหาตังค์ใส่ฟัน ไปแล้ว ยังไง อยากรู้เรื่องน้องสตางค์มาจากอนาคตเข้าไปเล่นเกมครูโน๊ตลพบุรี เกมหน้าหนึ่ง ใน YouTube นะครับ <laughs> โปรโมทเกมเนี่ยเนื้อเรื่องใหม่ ว่างๆจะทำเนื้อเรื่อง quest ให้อีกไปแล้ว ส่วนหายเก้าเหรียญก็หอครับ ไปแล้วครับ ยังไงปิดเทอมไม่มีเด็กมาเรียนพิเศษเลย ไม่เป็นไร คุณโน้ตจะได้ไม่มุ่งกับการทำงานหัตถศิลป์อย่างเดียว อยากเรียนก็มาก็ไม่ได้ห้ามเราเป็นทั้งคุณครูเป็น ทั้งอะไร คนบ้าคนบอคนทำงานทุกอย่างเลยช่างร้อยหมู่ไปแล้วครับ เข้าไปดูงานผมใน Google ได้ครูโน๊ตลพบุรีครับ ครูโน๊ตลพบุรีวาดครูโน๊ตลพบุรีปั้นครูโน๊ตลพบุรีสอนพิเศษครูโน๊ตลพบุรีเขียนไว้คีย์บอร์ดครูโน๊ตลพบุรีเขียน 3D ครูโน๊ตลพบุรีบ้าบอไปมัวตัวเลย <laughs> ไปแล้วครับครูโน๊ตลพบุรีเกมหน้าหนึ่งถ้าอยากเล่นเกมนะครับใน YouTube ไปแล้วอยู่ส่วนหายเก้าเลยก็หอครับ